สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงที่ เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานชาวราศีกรกฎกันว่า พลังงานชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไร อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎคะ ขอพลังงานชาวราศีกรกฎ ไหนดูซิ ว้าว โบสนะคะ เรือแห่งความสำเร็จนะ ความเจริญรุ่งเรืองกำลังจะมาหาคุณชาวราศีกรกฎแหมใจฟูเลยทีเดียว Love ความรักจะมา Angel ชาวราศีกรกฎ Ant มดนะคะ Taking a vacation ว้าว ชาวราศีกรกฎใจเย็นๆนะ สิ่งที่คุณรอคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆเลย กับ นี่คือสัญญาณของการเงินของคุณที่กำลังเดินทางมาหาคุณ การเดินทางในเรื่องของการเงินหรือความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้น เป้าหมายของคุณนะคะ สิ่งที่คุณรอคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ มาช้าแต่มานะคะ มาชัวร์แน่นอน เพราะว่าคุณกำลังได้เติบโตสู่ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานมากๆ เรียกได้ว่าสิ่งที่พยายามทำต่อสู้ลุยนะคะ จะประสบความสำเร็จ ใน มันภาคภูมิใจมากๆ เกินความคาดฝันจริงๆ Love นะคะ จงรักตัวเองนะ ชาวราศีกรกฎให้เกียรติตัวเองนะคะ เพราะว่า คุณมีนางฟ้าที่ปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ แล้วก็ไกด์คุณด้วยเช่นกัน Spiritual Guidance นะคะ คุณได้รับสัญชาตญาณ คำแนะนำจากนางฟ้าที่อยู่ในตัวตนของคุณ เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎเชื่อในพลังงานของคุณ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณที่คุณรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ และ Success ค่ะ Work การทำงาน จะประสบความสำเร็จด้วยการทำงาน ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ไม่ว่าความฝันของคุณเป้าหมายของคุณจะใหญ่แค่ไหน คุณจะไปถึงความสำเร็จได้แน่นอนนะคะ นี่คือความสวยงามมากๆ แต่ก็ต้องหาเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าถึงเวลาที่จะเป็นช่วงเวลาของการพักผ่อน เนาะ คือ มันไม่ได้ง่ายๆอะค่ะ ชาวราศีกรกฎ เพราะว่า กว่าที่จะประสบความสำเร็จ กว่าที่จะเข้าถึงอะไรบางอย่างในตัวเอง มันต้องใช้เวลา แต่เหมือนกับว่า spiritual guidance คือนางฟ้ากำลังไกด์แนะนำให้คุณได้หาคำตอบของชีวิต ให้คุณได้ประสบความสำเร็จของชีวิต ว่าจะประสบความสำเร็จยังไง แน่นอน เป้าหมายความสำเร็จคือ ยิ่งใหญ่มากๆ ความเจริญรุ่งเรืองเงิน งานสุขภาพ การเดินทางการท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ คือมันองค์รวมของความสำเร็จทั้งหมดเลย แล้วก็ความสุขด้วย แต่ต้องตอบความจริงว่ายุคสมัยนี้ก็เป็นโจทย์ที่ยากมากขึ้น เพราะฉะนั้น สุขภาพจิตต้องดี สุขภาพกายต้องดี สุขภาพใจต้องดีนะคะ ต้องนอนดี นอนพักผ่อนให้เพียงพอ นอนอิ่ม มีกำลังใจ มีพลังใจที่ดีนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายที่มีการวางแผนที่ดี ทำงานอย่างหนักในการลงทุนการใส่ใจ การหวงแหนเวลาของตัวเอง เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน ชาวราศีกรกฎไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ได้มาจากความพยายาม แล้วก็ความ เข้าไปถึงจุดเปลี่ยนของตัวเอง โลกพาเราเปลี่ยนนะคะ Fire Emotional Freedom Emotional Strong Emotional นะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นค่ะ การเป็นไฟ ความโกรธ ความเป็นไฟ อีโก้ทำให้เกิดความ รักแล้วก็ความเกลียดได้นะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆค่ะ หาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเอง หาเวลาที่จะ มีความสุขกับตัวเองนะคะ การใส่ใจตัวเองนั่นเอง ชาวราศีกรกฎ ทีนี้มาขอขยายความของชาวราศีกรกฎค่ะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎ เงินจะมา ความรุ่งเรืองจะมา ความรักจะมาด้วยนะคะ ขอพลังงานชาวราศีกรกฎทุกๆท่านเลย อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สามไม้เท้า เชื่อว่าคุณกำลังตั้งหน้าตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อมากๆ และไม่ได้รอเล่นๆด้วยนะคะ เพราะว่าเป้าหมายของคุณคือความเจริญรุ่งเรืองนะคะ การต่อยอดตัวเองไปสู่ธุรกิจหน้าที่การงานอื่น หรือว่าการได้มีโอกาสเข้ามาที่จะแสดงความสามารถโชว์ความสามารถนั่นเองนะคะ 9ถ้วยคุณพร้อมจริงๆที่จะได้ขยับขยายเติบโตในหน้าที่การงานที่เติบโตมากกว่าเดิม หรือคุณกำลังได้รับข่าวดีบางอย่างที่กำลังเดินทางมาหา หรือกำลังมีแพลนวางแผนอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น Justice ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นกับตัวเอง ค่อยๆตัดสินใจนะคะ มีโอกาสบางอย่างที่คุณจะได้การต่อรองนะ การต่อรองการเจรจาบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ความสำเร็จที่จะได้มา เรียกได้ว่าความพยายามของคุณทั้งคุณวุฒิวัยวุฒินะคะ การเรียนรู้แล้วก็ประสบการณ์จะทำให้คุณแบบผลักดันตัวเองได้ไปได้ไกล และก็ได้ข้ามผ่านอุปสรรคในตอนนี้ที่คุณเจอได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ สี่ดาบ ใจเย็นนะ การเดินทางกำลังจะมาถึงค่ะ จะมีการเดินทางพักผ่อนเกิดขึ้น จะมีบางสิ่งบางอย่างในการพบเจอในสิ่งที่คุณตามหา ในสิ่งที่คุณฝัน สี่ดาบ วางแผนดีๆนะคะ ในช่วงนี้ หรือว่าคุณมีเป้าหมายถึงอะไรถึงสิ้นปี ก็ขอให้ ใช้เรียกได้ว่าใช้จังหวะใช้การตกผลึกบางอย่างนะคะ ที่จะได้วางแผนโยกย้ายหรือว่าเปลี่ยนแปลงหรือว่าคำตอบบางอย่างที่จะออกมา เพราะฉะนั้นการโยกย้ายสิ่งเดิมๆไปสู่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มันถึงเวลาเปลี่ยนแปลงมันถึงเวลาโยกย้ายแล้วอะค่ะบางอย่างมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วจริงๆที่เราจะได้ทำใหม่ๆให้กับตัวเองแปดไม้เท้าเห็นไหมคะ ได้ ขยับขยายจากเดิมที่มีนะกลายเป็นสิ่งใหม่แตกลายไปสู่สิ่งนี้สมมติว่าคุณทำธุรกิจแบบนี้อยู่ อาจจะเป็นต้นทุนบางอย่างในธุรกิจนี้นะคะสามารถที่จะทำธุรกิจใหม่ได้นะคะเป็นผลผลิตสิ่งใหม่เริ่มต้นสิ่งใหม่แนวคิดโปรเจกต์เพราะว่ามันเป็นบางสิ่งที่ เป็นจังหวะบางอย่างที่คุณจะได้หยิบจับอะไรที่ท้าทายหยิบจับอะไรที่ใหม่ๆหรือว่าขยับขยายเติบโตในหน้าที่การงานความสำเร็จการสื่อสารการติดต่อนะอะไรบางอย่างที่กำลังจะเข้ามาหรือว่าช่วงจังหวะเวลาที่ บางอย่างบางช่วงมันอาจจะดูนิ่งเหลือเกินนะคะดูนิ่งดูไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่บางช่วงก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บการติดต่อมางานมาอะไรมาต่างๆนานามากมายทำให้คุณรู้สึกว่า นั่นแหละคือจังหวะ timing จังหวะบางสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเข้ามาแบบรวดเร็วมากๆหลายทิศหลายทางเข้ามาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ คำตอบที่คุณรอกำลังจะเกิดขึ้นนะการสื่อสารการติดต่อการเจรจาการพูดคุยทางออกการคลี่คลายสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ อัศวินถ้วยเชื่อในความรู้สึกของคุณเชื่อในหัวใจของคุณที่คุณกำลังเดินตามหาค่ะ บางอย่างต้องรอเวลาในการวัดใจที่จะเอ๊ะดีไม่ดีใช่ไม่ใช่ ต้องใช้เวลานะคะใจเย็นก่อนจะตัดสินใจอะไรไปนะคะอย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย เพราะว่า justice เกิดขึ้นด้วยนะข้อกฎหมายสัญญาอะไรแบบนี้นะคะ5ดาบ บางสิ่งก็ต้องปล่อยวางนะจงปล่อยวางมองหลักการเหตุและผลเป็นตัวของตัวเองนะคะ The Chariot คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางจริง ได้เดินทางพักผ่อน เดินทางไกลหรือว่าคนแดนไกลทางไกลเดินทางมาหาข่าวดีจากแดนไกลทางไกลหรือว่านี่คือพลังงานของ powerful คุณ control ได้แน่นอนคุณจัดการได้ชาวราศีกรกฎเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณ กำลังตั้งสติกับตัวเองนะคะ วิสัยทัศน์ที่คุณมองเป้าหมายที่คุณวางแผนเอาไว้การเงินการงานจะประสบความสำเร็จนี่คือ powerful นะคะ The Chariot คือการแบบ เรากำลังอยู่บนรถม้าที่เรากำลังแบบ control อยู่ค่ะคุณ control ได้คุณ control ที่คุณจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ที่จะเจอสิ่งใหม่ๆได้ที่จะประสบความสำเร็จที่จะเป็นไปตามเป้าหมายเป็นไปตามความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคุณทำได้แน่นอนยังไงคุณก็ทำได้นะคะ ความสำเร็จมากๆแต่อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนใส่ใจสุขภาพ10ดาบ ใจเย็นๆอย่างที่บอกข้างหน้ามีอุปสรรคให้เราได้เผชิญอยู่แล้วมีบางสิ่งที่เราจะต้องแบบเอ๊ะ สะดุด ลุกขึ้นใหม่ นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสุขภาพด้านจิตใจสุขภาพกายสุขภาพ เรื่องอื่นผู้คนอะไรต่างๆนานามากมายพลังงานลบๆอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นมีให้คุณเผชิญแต่อย่ายอมแพ้นะคะเพราะนั่นคืออุปสรรคของการได้ท้าทายความสามารถแล้วก็การก้าวข้ามผ่านไปอีกขั้นหนึ่งของคุณ ระวังเรื่องการสะดุดหรือว่าอะไรบางอย่างที่หุนหันพลันแล่นใจเย็นค่อยๆค่อยๆตัดสินใจค่อยๆเดินค่อยๆเช็ค กระเป๋าเช็คในการเดินทางของเรานะคะแล้วก็ระวังเรื่องของปวดหลังนะคะทุกคนปวดหลังคอบ่าไหล่หรือว่าอะไรบางสิ่งที่ทำแบบเดิมๆซ้ำๆนานๆนะคะ2เหรียญ อะไรที่มันเหมือนว่าตึง นะคะหรือว่าแข็งหรือชาแบบนี้ต้องระวังนะคะ ระบบ เรื่องของเส้นนะเส้นตึง เส้นประสาทแบบนี้เพราะฉะนั้นค่อยๆคลายนะทุกคน2เหรียญหาสมดุลให้กับตัวเองหาความพอดีให้กับตัวเองนะคะใช้ร่างกายหนักแล้วใช้สมองคิดงานเยอะแล้วทำงานหนักแล้วก็ต้อง ดูแลใส่ใจร่างกายเราด้วยจะได้แข็งแรงลุกขึ้นสู้ใหม่นะคะอะไรบางอย่างทำให้เรารู้สึกว่าเผลอที่จะลุยกับมันอย่างหนักแต่ว่า เราก็อาจจะบาดเจ็บได้นะคะ9เหรียญจงเป็นตัวของตัวเองนะคะคุณงดงามคุณมีพร้อมทุกอย่างทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิที่จะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็การเติบโตนะคะเชื่อมั่นในตัวคุณเอง ราชาถ้วยราชาไม้เท้าขออภัยค่ะ3ดาบ อุปสรรคมีเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเราอาจจะคิดมากวิตกกังวลอะไรบางอย่างหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็น toxic เพราะฉะนั้นออกมาให้เป็นตัวของตัวเองเหมือนราชาไม้เท้าจงมั่นใจในตัวเองจงมั่นใจในความสามารถของคุณมั่นใจในพรสวรรค์ของคุณพรแสวงของคุณนะคะคุณกำลังได้เริ่มต้น spark ความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นงานใหม่หรือสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาท้าทายอะไรใหม่ๆท้าทายเราอยู่แล้วอะค่ะแล้วมันเหมือนกับว่าบางอย่างอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า ต้องนิ่งมากขึ้นต้องใจเย็นมากขึ้นต้องวางแผนใหม่มีเป้าหมายใหม่มากขึ้นต้องทำงานหนักมากขึ้นเพื่อที่จะได้ความสำเร็จได้สิ่งนั้นมาได้เงินมา1เหรียญนะการเงินการงานความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น The World แล้วก็การโยกย้ายสู่อิสรภาพที่คุณต้องการเรียกได้ว่า The World มันคือความแปลกใหม่สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณ มันถึงเวลาที่เราจะแบบเปลี่ยนแปลงไปตามโลกเปลี่ยนแปลงไปตามยุคเหมือนกันบางสิ่งที่เราแบบถ้าเราไม่ active ตัวเองมันจะถอยหลังหรือมันจะเกิดบางสิ่งที่ ทำให้เรา สะดุดหยุดกับบางอย่างนั้นก็ได้เช่นกันนะคะ ใจเย็นๆค่ะนี่คืออิสรภาพของการเดินทางอิสรภาพของการเฉลิมฉลองที่กำลังจะเกิดขึ้นงานธุรกิจงานใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆทีนี้มาขอคำตอบค่ะ no need to worry ใจเย็นๆนะชาวราศีกรกฎทุกอย่างจะมีคำตอบ success ค่ะ ชาวราศีกรกฎกรี๊ดสิคะ กรี๊ดเดี๋ยวนี้เลยนะคะบอกแล้วให้ใจเย็นๆ recovery คุณจะได้ฟื้นฟูในสิ่งที่คุณต้องการคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนชาวราศีกรกฎวันนี้สวัสดีค่ะ